กระแสข่าวที่ทางฝ่ายค้านออกมาแฉคุณสิริโชคนะคะกรณีที่เข้าไปพบกับคุณบูธนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่ากรณีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะถูกมาเป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองด้วยนะคะหลังจากที่คุณสิริโชคโสภาสสจากพรรคประชาธิปัตย์เข้าพบกับคุณ Viktor Bout แล้วก็ถูกสสเพื่อไทยออกมาแฉว่ามีความพยายามต่อรองให้ผู้ต้องหานั้นซัดทอดไปถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มเครื่องบินขนอาวุธสงครามเมื่อวานนี้ที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศคุณเอลล่าบูธภรรยาของคุณ Viktor Bout เนี่ยนะคะก็ได้ออกแถลงการในนามของสามีว่าเขาต้องการให้เธอเปิดแถลงข่าวและเธอก็จะอ่านแถลงการบางทีอาจจะตอบคำถามบางคำถามโดยเขาเป็นคนพูดให้เธอเขียนตามคำสั่งนั่นก็คือสิ่งที่เขากำลังพูดนั่นเองนะคะโดยคุณบูธบอกว่าคดีที่เขากำลังเผชิญเป็นปฏิบัติการของรัฐบาลสหรัฐและหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐคดีนี้ถูกกุขึ้นเขาไม่เคยค้าอาวุธเขาไม่รู้ความลับทางราชการของรัสเซียหรือความลับใดๆของผู้นำรัสเซียสื่อมากมายมองว่าเขาเป็นนักค้าอาวุธรายใหญ่ข้อมูลที่โจมตีเขาเป็นข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองสหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อทั้งนี้เขายุติธุรกิจการขนส่งทางอากาศไปตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้วนะคะหลังจากนั้นก็อยู่ที่มอสโกมาตลอดรวมทั้งไม่เคยรับราชการในโมซัมบิกส่วนการรายงานข่าวเรื่องการมาพบของคุณสิริโชคสสรัฐบาลไทยก็ไม่มีเทปหรือว่ามีการบันทึกใดๆอยู่ในความครอบครองของภรรยาของเขาและเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมขออภัยค่ะ สิบห้า เมษายนนะคะคุณสิริโชคเนี่ยได้แนะนำตัวเองว่าเป็นสสและเป็นผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีเขาแสดงเอกสารสื่อต่างประเทศที่เกี่ยวกับการลักลอบค้าอาวุธแล้วก็ถามว่ารู้ถึงความเคลื่อนไหวของพันตำรวจโททักษิณหรือไม่คุณบูธก็ตอบเขาไปว่าไม่อยากจะจินตนาการหรือคาดเดาและคุณสิริโชคก็ได้ขอคำแนะนำจากเขาว่าจะทำอย่างไรถึงจะจับกลุ่มเครื่องบินของพันตำรวจโททักษิณได้เขาก็ตอบไปว่ามันเป็นเครื่องบินเจ็ตของสหรัฐเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะต้องไปถามสหรัฐเองนะคะคุณสิริโชคก็ยังถามถึงขบวนการ เค จี บี ในกรุงเทพนั้นว่ายังเหลืออยู่อีกกี่คนและพวกเขาทำอะไรกันซึ่งคุณบูธบอกว่าไม่รู้เพราะว่า เค จี บี นั้นหยุดปฏิบัติการไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ เค จี บี แม้แต่น้อยพร้อมกันนี้นะคะคุณเอลล่าบูธได้นำหนังสือซึ่งเป็นสำเนาของสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐ หก คนที่ลงนามเอาไว้โดยหนังสือนี้ถูกส่งมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ส่งถึงคุณดอนปรมัตถ์วินัยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาบอกว่าเพื่อขอให้คำนึงถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนคุณ Viktor Bout ผู้ต้องหาค้าอาวุธชาวรัสเซียกลับมาดำเนินคดีในประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะขอให้รัฐบาลไทยนั้นพิจารณาส่งผู้ร้ายข้ามแดนผู้ต้องหาค้าอาวุธชาวรัสเซียผู้นี้ด้วยเพราะว่าถ้าหากปล่อยตัว ผู้ต้องหาที่เป็นต้นเหตุของการฆ่าผู้บริสุทธิ์ในทวีปแอฟริกาและอื่นๆทั่วโลกนั้นอาจจะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีก็ได้นะคะ แล้วในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่นายลักษณ์นิติวัฒน์วิจารณ์ทนายความของคุณบูธเนี่ยนะคะจะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ช่วยคัดค้านการส่งตัวนายบูธไปดำเนินคดีที่สหรัฐอเมริกาโดยอ้างข้อกฎหมายในสนธิสัญญาว่าผู้ต้องหาสามารถเรียกร้องให้ฝ่ายบริหารของประเทศนั้นๆยับยั้งการส่งตัวได้ว่าถ้ามีการยื่นเรื่องมานะคะก็ต้องดูก่อนว่าเขามีเหตุผลอะไรแต่ว่าโดยหลักของกฎหมายระหว่างประเทศฝ่ายบริหารเป็นผู้ใช้ดุลพินิจเป็นลำดับสุดท้ายขณะเดียวกันการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารนั้นส่วนใหญ่ก็ทำกันในช่วงก่อนศาลด้วยค่ะส่วนกรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียวิจารณ์ว่าการตัดสินในไทยนั้นมีการแทรกแซงโดยสหรัฐคงเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนซึ่งท่านนายกก็บอกว่าคิดว่าสิ่งที่จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ดีว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นคือถ้าสหรัฐเข้ามาแทรกแซงกดดันและมั่นใจว่าชนะคดีเหตุใดเขาจึงยื่นคดีที่สองเพราะเขารู้ว่าการยื่นคดีที่สองจะทำให้ยังไม่สามารถส่งตัวในคดีแรกทั้งนี้ต้องมีการทำความเข้าใจกับฝ่ายรัสเซียมากยิ่งขึ้นส่วนทางด้านพรรคฝ่ายค้านค่ะคุณปลอดประสบสุรัสวดีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่ารัฐบาลไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจระหว่างรัสเซียกับสหรัฐได้โดยยอมเป็นเครื่องมือจับกุมนาย Viktor Bout รวมถึงการจับกุมเครื่องบินขนอาวุธทั้งที่สามารถปฏิเสธได้และล่าสุดคุณสิริโชคยังเข้าไปพัวพันกับผู้ต้องหาโดยไม่ใช่หน้าที่และยังอยู่ในขั้นตอนของศาลประเทศมหาอำนาจทั้งสองจึงเกิดความระแวงประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ